ลากหมาด้วยมอเตอร์ไซค์ชายใจทรามถูกจับ ชายชาว TEXAS เผชิญข้อหาทารุณกรรมสัตว์ หลังลากสุนัขเยอรมันเชพเพิร์ดสัตว์เลี้ยงที่น่าสงสาร ไปตามทางเท้าด้วยสกูตเตอร์ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ขับรถผ่านไปเห็นมาริโอ คาโดนาวัย ห้าสิบเก้า ปีกำลังทรมานเจ้า จี ทู สัตว์เลี้ยงน่ารักของเขา ก็เลยได้ถ่ายวิดีโอของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยโทรศัพท์มือถือของเธอ แล้วก็โพสต์ไปบน เฟซบุ๊ก ในวิดีโอยาว สิบ วินาทีเนี้ย เราสามารถได้ยินหญิงรายนี้กล่าวว่า ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันจะเรียกตำรวจจับคุณ แล้วก็ได้ยินมาริโอสวนขณะลากน้องหมาไปตามทางว่า เออ มันเป็นสุนัขของผม เจ้าหน้าที่กล่าวว่า พวกเขาได้รับโทรศัพท์หลายร้อยครั้ง จากประชาชนที่กังวล หลังชมวิดีโอฉบับเนี้ยบนสื่อโซเชียล มาริโอถูกจับและกองควบคุมสัตว์ก็ได้รับเอาน้องห้องไปดูแลแล้วล่ะ อยากรู้จริงๆเลยว่าเขาจะถูกลงโทษอย่างไร คุณล่ะคะ คิดว่ายังไง อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ